ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะครับ ประจำวันที่ สิบหก กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูแล้วก็ไพ่พระพิฆเนศนะครับ มาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีธนูนะครับนะก็เหมือนเดิมนะครับ ตนุรักษ์คือดาวพฤหัสบดี เราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะครับ เราจะเรียกว่าภพพันธุ นะครับ ที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์วงศาคณาญาตินะครับ แน่นอนครับ อยู่ในราศีพฤษภนะครับ เราเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของอรินะครับ ข้อดีก็คือเป็นช่วงที่เราชอบนะครับ ที่จะท้าทายตัวเอง นะครับ ชอบที่จะเรียนรู้ชอบที่จะศึกษานะครับ ดาวพฤหัสเวลาอยู่ในเรือนอริเนี่ยมักที่จะใช้ความรู้ความสามารถนะครับ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าเกิดบังเอิญฮะ คุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะคำว่าพันธุจะไปอยู่ในเรือนอรินะครับ ก็อาจจะร้อนที่อยู่นะครับ มีปัญหากับที่บ้านที่ทำงานนะครับ หรือสุขภาพนะครับคนที่บ้านนะครับ คุณพ่อคุณแม่ หรือญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้นะ อาจจะติดติดขัดขัดหรือถูกเบียดเบียนในเรื่องของ นะครับ หลักทรัพย์นะครับ หรือของเสียของซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับนะ หรือตัวเองก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ต้องดูที่ว่าในพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับด้วยนะครับ แล้วก็ทักษะจร นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ถึงจะเป็นการขยายนะฮะแต่ที่แน่ๆครับ ก็ในมุมดีก็คือเป็นนักสู้นะครับนะใช้ความรู้ความสามารถ แต่มุมเสียถ้าสัมพันธ์การละกิจก็นะครับ อาจจะเรื่องของสุขภาพ หรืออาจจะมีเรื่องที่ทำให้วิตกกังวลหรือเครียดนะครับ ก็พยายามอย่า ทำอะไรที่เกินตัวแล้วก็อย่าไปก่อหนี้ก่อสินดีที่สุดนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะขยายเรื่องนี้ยังไงนะครับนะก็ได้ไพ่ เขาเรียกพยาครุฑนะก็ปัญหาทุกอย่างแก้ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เข้าหานะครับ ยืดได้ นะครับ แล้วก็ผ่อนได้นะครับ ประมาณว่านะครับไผ่ลู่ลมนะฮะอย่าแข็งจนเกินไป นะครับทำอะไรยังไงก็เน้นผลประโยชน์เข้าไว้อ่าประสานผลประโยชน์เข้าไว้จะได้ไม่มีปัญหาอย่าไปขวางทางใครอย่าไปขวางทางคน นะครับ แค่นั้นเองนะก็คือการที่ได้ไพ่พญาครุฑเนี่ยมันเป็นไพ่ที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะดีที่สุดนะครับนะอ่ะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูไพ่พระพิฆเนศนะครับ เสือโอ้นะครับ ได้ไพ่ห้าสิบนะครับ ก็คือเลขห้ากับเลขศูนย์นั่นเองนะครับนะก็ โดยหลักๆแล้วนะครับมันก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อความรู้ความสามารถนั่นแหละนะครับศักยภาพของเรานั่นแหละการเรียนรู้การศึกษาอะไรก็แล้วแต่รู้ให้ลึกรู้ให้จริงนะครับนะถ้าเรารู้ลึกรู้จริงนะครับก็จะผ่านเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นทุกเรื่องที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูนะฮะดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดไปจนถึงสิ้นเดือนนะฮะอันนี้ดีนะครับสุภะเป็นกรรมวิถีชีวิตนะครับมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน นะครับทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับผลงานออกมาดีละเอียดเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นในเรื่องของสิ่งที่ปรารถนาอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรที่เราปรารถนาก็ดีขึ้นนะครับตามลำดับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับมีโอกาสได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งมีโอกาสหลายๆอย่างนะครับที่เข้ามาในชีวิตนะครับถือว่าเป็นมุมที่ดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ที่เสริมยังไงนะครับก็แต่ก็อย่าประมาทนะครับทุกลิงทุกอย่างนะครับนะไม่ว่าเราจะได้อะไรมานะครับอย่าเหลิงโดยเด็ดขาดนะครับนะบางครั้งโชคชะตาอาจจะส่งผลให้เราโชคดีนะครับมีโอกาสดีๆขึ้นเราก็อย่าประมาทนะครับว่ามันจะเกิดอย่างนี้ตลอดไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมีเวลาของมันนะครับเมื่อถึงเวลาเราก็ทำให้ดีนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับนะเรียนรู้ทุกย่างก้าวนะครับกับการเจริญเติบโตของเรามันเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากความสามารถหรือเกิดจากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือเกิดจากอะไรให้ศึกษาเรียนรู้นะครับเข้าไว้นะครับมีโอกาสก็ทำบันทึกไว้จดไว้นะที่เราสำเร็จเพราะอะไรเราผิดหวังเพราะอะไรเราพลาดเพราะอะไรนะครับเพื่อเราจะได้เตรียมพร้อมนะครับทุกเรื่องจะได้แก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยได้ถูกต้องและก็ตรงจุดนะครับและที่สำคัญอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตเด็ดขาดนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับ ได้ไพ่นะครับสี่สามนะครับนะก็เป็นไพ่สื่อสารนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับนะก็พยายามสื่อสารคนที่เขามีศักยภาพช่วยเหลือเราได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราลองคิดพิจารณาแล้วสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรากำลังจะทำมันเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาให้เราเจริญก้าวหน้าได้เราก็ทำนะครับนะไอ้คำว่าเกรงใจคนอื่นกลัวว่าจะได้ดีกว่าคนอื่นอะไรอันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่ความสามารถนะถ้าเรามีความสามารถเราก็ต้องนำเสนอนะครับไปมัวเกรงอกเกรงใจไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรมันก็เหมือนเราทำร้ายตัวเองนะครับนะก็เวลาทำอะไรทำให้เต็มที่ทำให้สุดนะครับแล้วคุณก็จะสำเร็จนะครับอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอังคารเนาะ ดาวอังคารนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์การลงทุนการริเริ่มอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าความเสียหายนะครับนะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของในราศีเมถุนนะครับก็จะมีเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับบางคนทำงานเกี่ยวเรื่องของเซลล์ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรานะครับปูทางปูตลาดเข้าหาผู้คนนะครับก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับนะถ้ามองไปในเรื่องของความรักนะครับก็ช่วงนี้ก็นะครับหัวใจกระชุ่มกระชวยนะครับนะก็มีเกณฑ์นะครับที่เราจะได้คนที่ถูกอกถูกใจนะครับแล้วก็จะได้ คนที่ค่อนข้างที่จะมีความขยันขันแข็งนะครับเพราะดาวอังคารเป็นดาวขยันอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะก็บางคนเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนรุกเข้ามาชอบเข้ามาจีบดาวอังคารเป็นดาวกล้าเนาะบางทีเราอาจจะเป็นคนที่แบบเงียบๆไม่ค่อยที่จะแสดงออกอะไรประมาณนี้เราก็อาจจะมีเกณฑ์เจอคนที่เขากล้าแสดงออกนะครับเผยความรู้สึกอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับเพราะคำว่าปุตตะเนี่ยจะหมายถึงรักครั้งแรก นะครับแล้วไปอยู่ในเรือนปัตตานีก็มีเกณฑ์นะครับที่เราจะเปิดใจให้กับคนที่เราโอเคนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าดาวอังคารคุณเป็นการกินีก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับบางทีอาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับวินาศไปอยู่ในเรือนปัตตานีคนเข้ามาเขาอาจจะไม่ได้เป็นโสดนะครับ นะครับหรือเขาอาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับดูให้ดีดูให้ออกถ้าอังคารเป็นการกินีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับที่สำคัญก็คือมีสติดูให้ออกก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่ จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับนะอ้ายให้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 เช็คคนหน่อยนะดูคนหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อเข้าถึงยากนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่เราไม่มีทางที่จะสู้ได้เลยนะครับนั่นก็หมายความว่าเราจะเจอคนที่เขามีอำนาจหรือมีอะไรมากกว่าเรา นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้เกี่ยวเรื่องของคู่สัญญานะนะครับยังไงเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรยังไงคุณต้องเอาให้เป๊ะนะครับนะเอาเรื่องของข้อกฎหมายมาให้เป๊ะนะครับเหมือนเราจะถูกข่มอยู่เนืองๆนะอะไรประมาณนี้ก็นะครับเซ็นสัญญาหรืออะไรยังไงเอาให้มันชัดเจนนะครับถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับถ้าเเจอคนที่เรามีความรู้สึกรับมือยากหรืออะไรก็อย่าไปสานสัมพันธ์ต่อเลยนะครับก็เอาออกไปอะไรที่มันไม่ถูกจริตนะครับก็ไม่ต้องอะไรนะอยู่ห่างๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับตบมือข้างเดียวไม่ดังนะคิดไว้เสมอนะครับนะถ้าสะพานไม่ทอดไปใครจะกล้าข้ามมาไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะก็นะคือถ้าเราไม่ทำให้เขามีความหวังนะครับเขาก็จะไม่มายุ่งกับเรานะครับนะเพราะไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากนะครับมันจะขาดความเป็นตัวของตัวเองนะครับเหมือนถูกข่มเหมือนถูกอะไรประมาณนี้นะอารมณ์คล้ายๆกับลูกไก่ในกำมือนั่นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าอ่าได้พุธก็ได้ สื่อสารนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็เน้นในเรื่องของการสื่อสารการพูดการเจรจาการเข้าหาวาทศิลป์อะไรก็ว่ากันไปเพราะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเทพเจ้าแห่งการสื่อสารนะครับเทพเจ้าการค้านั่นเองนะก็สื่อสารนะมีวาทศิลป์ก็สำเร็จทุกเรื่องนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศี นะครับ ตุลเนี่ยเราเรียกภพราพะนะที่แปลว่ารายได้สองรายได้สามโชคดีโอกาสนะครับต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีมากๆเลยนะฮะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากในราศีนะครับพฤษภนะฮะเราจะเรียกว่าภพอลินะอลิแปลว่าอุปสรรคนั่นแหละหนี้สินนั่นแหละความอึดอัดใจนั่นแหละความไม่สบายใจนั่นแหละ นะครับเอาละนะครับก็ตั้งแต่นะครับวันที่นะเอ่อยี่สิบเอ็ดนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยดาวจุลเรือนลาภะเป็นเกษตรนะครับส่งผลให้ชาวราศีธนูหลายๆท่านนะครับช่วงนี้ก็นะครับจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับมีโอกาสที่จะทำกำไรได้เยอะนะครับมีโอกาสที่จะหารายได้เสริมในลักษณะต่างๆนะครับที่ได้แน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีความสามารถมีศักยภาพนะครับเราก็นะครับเอาใช้ความรู้ความสามารถของเรานะครับในการหารายได้เสริมในลักษณะต่างๆนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงดาวเดินดีนะครับสำหรับชาวราศีธนูก็ยินดีด้วยนะครับพยายามใช้นะครับศักยภาพของตัวเองนะครับในการหาเงินหาทองหารายได้หารายได้เสริมในลักษณะต่างๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับบังเอิญเสียเหลือเกินนะครับคุณมีดาวพระศุกร์เป็นการกินีจรระมัดระวังนิดนึง นะครับนะระมัดระวังนิดนึงนะครับก็เขาเรียกอลิไปอยู่ในเรือนของลาภะเนาะอลิก็แปลว่าอุปสรรคนั่นแหละลาภะก็แปลว่าถูกคนขัดขวางนั่นแหละนะครับบางทีดูดีๆนะครับงานที่เราจะทำงานที่เราจะประมูลหรืองานที่เราหมายตาเนี่ยมีคู่แข่งมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเรารู้เขารู้เราเราก็จะได้วางแผนถูกนะครับบางทีเราจะคิดว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปูด้วยนะครับดอกกุหลาบเสมอไปนะครับเราต้องหูตากว้างไกลนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าเออไองานเราที่เราทำเนี่ยนะครับจากที่เคยได้มีคู่แข่งไหมมีอะไรไหมนะครับนะถ้าดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีนะก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่ จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะเอาละโอ้โห นะยังไงต้องใช้สตินิดนึงนะครับนะแล้วก็พยายามอย่าหูเบานะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเข้าถึงเหตุและผลนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถือโกรธเป็นไพ่ไม่มีเหตุผลนะครับนะแล้วก็ ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่หัวรั้นด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าต้องใช้สติมากๆนะครับบางทีเอ่อเราได้ข่าวอะไรมาที่มัน มันหาความชัดเจนไม่ได้ก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นความรุนแรงแล้วกันเป็นความรุนแรงนะครับบางทีเกี่ยวเรื่องของราบผลเกี่ยวเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะโดนคนเสี้ยมมาก็ได้นะให้เสี้ยมเสี้ยมอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ต้องหาคำอธิบายนะถ้าเราบริสุทธิ์เราก็ต้องมีหลักฐานนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้มันมีเกณฑ์ที่คนเขาจะนะครับเสี้ยมทำให้เราพลาดโอกาสอะไรต่างๆนะรู้ให้ทันนะครับนะเราก็จะได้วางแผนอะไรได้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไงไพ่พิฆเนศนะครับ สี่สิบนะครับก็คือนั่นแหละนะครับวาจาคำพูดเหมือนเดิมนะครับ นะวาจาคำพูดนะครับแล้วก็ระมัดระวังพวกคำพูดที่เป็นแง่ลบนะครับที่ใส่เรานะหรือคำพูดที่มันไม่จริงหรืออะไรประมาณนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับพยายามพยายามมีสตินะครับนะมีสติแล้วก็มีหลักฐานนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเขาจะพูดแบบเสื่อมเสียนะครับนะเหมือนยุให้แยงตะแคงให้รั่วเหมือนพูดข้างเดียวเหมือนอะไรประมาณนี้นะเราก็ต้องรู้ให้ทันนะครับบางที เอ่อเห็นหน้าก็นึกว่าดีเนาะแต่ที่ไหนได้ก็นะครับนินทาว่าร้ายซะเสียเสียหายหายแล้วมาระวังหน่อยนะครับว่าถ้าเรามาระวังได้ก็ไม่มีปัญหาครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศี นะครับ อ่าเมถุนเนาะเราจะเรียกว่าภพคู่ค้าคู่คู่ส่วนคู่สัญญาคู่ครองเนาะอีกภพเรือนหนึ่งก็เป็นเรือนที่ดีฮะเป็นเรือนดาวเจ้าเรือนการงานเนาะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะอันนี้ถือว่าดีนะถ้าเรื่องงานไม่มีปัญหาเลยนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าเนาะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตรนะครับนะคิดหวังอะไรเกี่ยวเรื่องของกงการงานอะไรก็มีโอกาสที่จะสำเร็จมีโอกาสที่จะราบรื่นนะทำอะไรยังไงก็มีความสำเร็จนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ยังได้คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาที่ดีด้วยนะครับได้เจ้าเรือนปัตตนิมากรรมะเนี่ยนะครับได้คู่สัญญาที่ดีนะครับสามารถที่จะคุยเจรจาสื่อสารอะไรกันไงได้หมดนะครับถ้ามองในเรื่องของความรักก็ถือว่าโอเคนะครับก็สามารถก่อร่างสร้างตัวนะครับไปพร้อมกับคู่ครองได้นะครับหรือคู่ครองมีความมั่นคงนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานในลักษณะต่างๆก็ถือว่านะครับโดดเด่นเรื่องงานแล้วก็เรื่องคู่ครองในช่วงของเดือนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้ไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะก็นะครับมีความสามารถอะไรก็ทำสิ่งนั้นนะครับถนัดอะไรก็ทำสิ่งนั้นครับจะส่งผลให้คุณเนี่ยได้ผลประโยชน์กลับมานะครับสามเท่าห้าเท่ากันเลยทีเดียวนะครับไพ่พระแม่ธรณีนะครับเป็นไพ่ที่ทำเหตุปัจจัยสมบูรณ์เรื่องใดจะได้สิ่งนั้นนะครับนะคุณทำเรื่องอะไรไว้จะได้เป็นช่วงที่ออกดอกออกผลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบางคนก็นะครับไปสัมภาษณ์งานก็มีโอกาสที่จะได้เรียกนะครับบางคนก็ไปทำนู่นทำนี่นะครับก็จะมีความมั่นคงเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆรวมทั้งความรักด้วยนะครับทำเหตุปัจจัยอะไรที่มันสมบูรณ์ที่มันดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะครับทุกเรื่องนะยินดีด้วยนะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับพระพิฆเนศจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะได้ไพ่นะครับเอ่อพระเกศเนาะเอาละก็ถือว่าดีนะครับก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสนะครับสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะครับนะเทพเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการประทานพรในลักษณะต่างๆนะครับแก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับส่วนพระก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมในเรื่องของสติ นะครับสติอะไรต่างๆเนาะการฝึกจิตอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้หมดนะจะทั้งเทพทั้งพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบรรพบุรุษหรืออะไรยังไงได้หมดนะครับก็นะครับสวดมนต์นะครับเราคอยสังเกตตัวเองว่าเราถูกโฉลกกับคาถาบทไหนนะครับนะมันต้องมีสักคาถาแหละสวดแล้วรู้สึกขนลุกขนชันนะครับสวดแล้วรู้สึกมีความปลื้มปิติยินดีก็แสดงว่าคาถานั้นนะมีบุญสัมพันธ์กับเรานะครับอ่ะก็ถือว่าโอเคนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระเสาร์เนาะ นะครับดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแน่นอนครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็อยู่ในราศีกุมเราเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนของนะครับ สหชาก็ได้เงินจากสังคมคนหมู่มากนะครับเน้นในเรื่องของโปรโมท connection อะไรต่างๆก็ประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินอย่างดีนะครับเน้นเรื่องของการตลาดจะดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับก็คือถ้าทำการตลาดเป็นนะครับก็สุดยอดแล้วนะครับถือว่าบาทถือว่าดีนะครับไพ่นี้เป็นไพ่หมดเคราะห์นะครับคุณมีเคราะห์เรื่องอะไรยังไงก็สามารถผ่านได้หมดนะครับก็จะได้รับการนะครับผลักดันสนับสนุนจากสังคมคนหมู่มากเน้นเรื่องของการตลาดให้เป็นก็จะประสบผลสำเร็จนะครับพยายามเรียนรู้เรื่องการตลาดให้ดีนะครับคุณจะสำเร็จได้โดยดีโดยง่ายนะครับอ่ะไพ่พระพิฆเนศเสริม ได้ไพ่สิบเก้าเนาะนะครับนะเออสิบเก้าเนี่ยเป็นได้พระอาทิตย์กับพระเกศเนาะอ่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนะเอ่อการที่เรา นะครับ ทำเรื่องของการเงินการทองหรืออะไรประมาณนี้นะครับบางทีในเรื่องของเอ่อบุคลิกนะครับความน่าเชื่อถืออันนี้สำคัญนะพยายามไปไหนติดต่ออะไรเอาให้มันดูดีเหมาะสมทางกาลเทศะให้มันดูให้มันดูดีอย่าให้ใครเขามองว่าเราเฮ้ย ไม่ไม่รู้จักกาลเทศะนะพยายามการที่การเงินอยู่ในเรือนสังคมเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องทำอะไรที่มัน ให้มันเหมาะสม กับงานนะครับบางทีงานเขาใส่สูทผูกไทเราก็ต้องใส่สูทผูกไทบางทีงานเขาเป็นอะไรไงเอาให้มันถูกตามกาลเทศะนั่นแหละนะครับแค่นี้ก็สำเร็จได้โดยง่ายแล้วนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระราหูนะ ดาวพระราหูนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับนะพันธุเอ่อโทษทีนะครับดาวเจ้าเรือนอ่า สหชะนะครับที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับสหชะพันธุนะครับอันนี้ก็เข้ากับคนได้ง่ายนะครับนะก็สามารถที่จะมีความสนิทสนมในเพื่อนที่ทำงานนะครับหรือเอ่อที่บ้านหรือหัวหน้างานหรืออะไรประมาณนี้สามารถคุยปรึกษาหารือเกี่ยวเรื่องของการงานลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าดีนะครับเป็นเรื่องของ connection ต่างๆนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะครับก็ได้ไพ่จานัทไพ่ไหลตามน้ำนะหรือไพ่ตามๆกันไปนะครับอะไรที่ว่าดีเราก็ทำนะครับอะไรไม่ดีเราก็ไม่ทำนะครับนะแล้วก็ไพ่นี้เป็นไพ่ที่เข้าใจคนด้วยนะครับก็ถ้าอะไรที่มันไม่ผิดกฎหมายนะครับเราก็ทำได้นะครับนะก็คือพยายามเน้นในเรื่องของการประสานประโยชน์ในลักษณะต่างๆคุณก็สำเร็จหมดแหละนะครับถือว่าดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่พระพิฆเนศนะครับไพ่พระพิฆเนศนะครับได้ไพ่นะครับเอ่อสิบห้านะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะอาทิตย์กับ พฤหัสอยู่ด้วยกันนี่ถือว่าดีนะครับใช้ความรู้ความสามารถนะครับในการหาเงินหาทองนะครับก็ถือว่าโอเคนะพยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะครับจะปรึกษาหารือหรือจะอะไรยังไงก็ได้นะครับเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับให้มีความสามารถนะครับในเรื่องของการทำมาหากินในลักษณะต่างๆเนาะการที่เราได้ดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ยนะครับที่แปลว่าสนิทสนมพันธุเนี่ยก็คือเกี่ยวเรื่องของการศึกษาหรือการก่อร่างสร้างตัวนะครับเราก็มีความรู้ความสามารถด้วยนะครับแล้วก็เข้ากับคนให้ถูกด้วยนะครับว่าใครพอจะส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับนะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงเฮงปังๆนะครับผมเกตแก้วดูตลอดสวัสดีครับ